ล่มครับล่ม
ไม่ดันไม่ดันไม่ดัน
โอเคนี่ลายอยู่นี่
ทางออกอยู่นี่
ลายอยู่นี่ลาย
ทางออก
ลงมาไหม
ได้แน่นอน
พี่ดันมานะเลยครับนี่ดันมานะเดี๋ยวโดนนายก
ได้แล้วออกเลยครับได้แล้วออก นายกดูนี่หน่อยครับนายก ครับเดี๋ยวนะครับ
สื่ออยู่ข้างครับพี่อยู่ซ้าย สลับกล้องไหมครับ
หลับคล้องค่ะหลับคล้องค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวข้างในมีคนลำบากอีกนะครับ ถ่ายรูปเอาไปเลยอย่ามัวแต่ถ่ายรูปเดี๋ยว
นี่เข้าเลยเข้าเลย
ครับ
เอาพาเข้าบ้านเลย มีไหมครับมีไหมครับมาพี่
มีครับมีครับ กับลำเรือครับกับลำเรือก็ยัด
ไหลมาเรื่อยครับถอยหลังมาเรื่อยครับ เดือนหน้านะครับ เดือนนะครับ
ขอทางหน่อยนะคะ
รับสื่ออยู่ซ้ายนะครับ ขอบคุณนะครับ เต็มเลย
เอา
ไหวป่ะไหวไหม น้ำ
ถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายรูปเลยค่ะ
ท่านนายกโบกมือหน่อยครับ
นายกสู้ๆนะครับ
โอเค ครับขอบคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่าน นายกรัฐมนตรีและอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็สงขลาบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณในความอดทนนะฮะก็ พบกับพี่น้อง ประชาชน ส่วนใหญ่ก็ยัง มีความมั่นใจ ครับก็ ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่า ในทาง ปฏิบัติเนี่ยทางจังหวัดทางอบจ.ทาง เทศบาลหาดใหญ่เราระดมเรื่องสำคัญคืออาหารตอนนี้เพราะว่า ไฟดับหมดเลยประกอบอาหารอยู่ใน บ้านไม่ได้ทำอาหารในบ้านไม่ได้ก็ต้องเร่งจัด ทำอาหารให้พวกเขา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ